สวัสดีครับทุกคนด้วยนะฮะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CharChannel นะฮะ และวันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ One Piece Odyssey กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะสำหรับ อี พี นี้เราจะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทาง
ずいぶん大きなキューブだけど、
กลับไป บ้าน
こんなの体に戻るの？
อาดิโอนะฮะ
そうだな。こんなのどうやって体に戻すんだ？
ほいっと。
อืมไม่รู้สินะ
さあな。俺もキューブが戻るところは見たことがねえ。
ฉันไม่เคยเห็นคิวเข้าไปในร่างเหมือนกัน
食うのかな。
ต้องกินเข้าไปหรือเปล่า
こんな量食えねえぞ。
แต่กินเยอะขนาดนี้ไม่ไหวหรอก
それにあんまりうまそうじゃねえな。
ดูท่าไม่อร่อยซะด้วยสิ
さすがに食わねえと思うぞ。
とにかく一度戻りましょう。
เอาเป็นว่าเรากลับไปก่อนกันเถอะ
考えるのはそれからよ。
เอาไว้ค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเคตอนนี้เราขึ้นมาเราขึ้นมายังไงอะ
おっとっと。はっ、おっとっと。
เราขึ้นมาเพราะเราปีนมา ตอนลงเราก็ต้องลง <laughs> เออ ขึ้นมายังไงก็ต้องลงได้ดิวะ ไม่ใช่แบบเมื่อกี้ อ๋อ อันนี้วันนี้เหมือนเราเก็บหมดแล้วเนาะ ปะ กลับบ้านกันดีกว่า
それにしてもさっきの遺構、
แต่ดูจากโบราณสถานเมื่อกี้แล้วเนี่ย
ずいぶん雷の研究が進んでいたわね。
งานวิจัยสายฟ้าน่าจะก้าวหน้าพอสมควรเลยนะ
そう。
ใช่
ウェタリアで学んできたナミがそう言うなら
ขนาดนามิที่เป็นสาหลายอย่างจาก
相当ね。
เวทาเรียยังเป็นพูดอย่างนั้นเลยนะ
その研究の結果、あの巨像が作られたってわけか。
เอาผลงานวิจัยมาสร้างเป็นรูปปั้นนั่นเหรอ
ええ、
อืม
多分ね。
น่าจะใช่นะ
とんでもない技術だわ。
เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำยุคมากเลยล่ะ อืม ก็ มันเป็นวงจรเลยเนาะ
とにかくでかいキューブをなんとかしねえとな。
เอาว่าทำให้อย่างกับคิวยักษ์นั่นดีกว่า
でも、
แล้ว
どうすりゃいいんだ？
จะทำยังไงล่ะ
ま、
ก็ต้อง
いろいろ試してみるしかねえな。
ลองหลายวิธีนะนะ แปลว่าเราเอาคิวยักษ์กลับมาด้วยใช่ไหม
何すんだよ、やめろって。
ทำอะไรน่ะบอกให้หยุดไง อยู่เฉยๆฉันจะใส่คิวคืนให้
おとなしくしてろ。今キューブを戻してやる。
อ๋อ
お前ら、
พวกนาย
いい加減に。
หยุดนะ โอเค
何しやがる。
ทำอะไรเนี่ย
手伝ってやってんじゃねえか。
พวกฉันอุตส่าห์ช่วยนายนะ
どうやら大きなキューブを
หรือว่าคิวอันใหญ่
強引に押し付けても
ถึงจะดันใส่เข้าไปแรงๆก็ไม่ถูกดูดเข้าไปฮะ
吸収されないようね。
โอ้โห
悪いが俺にはわからないな。
โทษที ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนะเรื่องของเจ้าคิวไว้นี่
このキューブに関してはリムのやつに聞いてくれ。
ไว้ไปถามริมแล้วกัน
仕方がないわね。
เชื่อไม่ได้แฮะ
リムを探しましょう。
ไปตามหาริมกันเถอะ โอเค ตามหาริมครับ ริมต้องอยู่ไหน ริมต้องอยู่ริมทะเลหรือเปล่า แต่ไอคิวอันใหญ่เมื่อกี้มันเหมือนจะเป็นแบบหินเลยเนาะ หินศิลาเลยอะคุยกับอาดิโอหน่อย ริมอยู่ไหนเหรอ นั่นสินะ ที่ทะเลในมาฮะ มีหาดทรายกลม <laughs> เขาชอบไปที่นั่นบ่อยๆ อ๋อ ริมก็ต้องอยู่ริมทะเล ก็ ก็จริงอะ โอเค ขอเซฟก่อนแล้วกันนะครับ เออ ก็ไม่ผิด โอเค บุ๊กว่าไง ตอนนี้เรามาพักผ่อนที่แคมป์กันก่อนไหมครับ ไว้ค่อยตามหาคุณริมทีหลังก็ยังไม่สายนะครับ โยโฮโฮโฮ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอตามหาริมให้เสร็จก่อนนะฮะ
うん、やっぱりだ。
บอกแล้วเชียว
こっちの方から
ได้กลิ่นริมจากทางนี้น่ะ
リムの匂いがするぞ。
โอเค
チョッパーが言うなら間違いないわね。
ก็ชอปเปอร์ว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดแน่ โอเค
リム、
ริม
どこだ？
อยู่ไหน หาดทรายกลม เนี่ยหาดทรายกลม
見て、
ดูสิ
小さな砂浜のところ。
ตรงหาดทรายเล็ก อยู่นู่นไง
奥にいるの、そうじゃない？
โอเค
どれどれ。
ไหนน่ะ
ああ、
อ๋อ
ありゃリムで間違いねえな。
อ๋อ นู่นนะนู่นนะนั่นริมแน่ๆ จริงด้วย ริมอยู่ริมหาดทราย เนี่ย ริมอยู่ริมหาดทราย
聞こえている？
ได้ยินไหม
うん、
อืม
聞こえてる。
ได้ยิน เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
あのね、
คือว่านะ
私、アディオを助けてあげたいの。
ฉันอยากช่วยอาดิโอน่ะ
アディオの言葉は
คำพูดของอาดิโอถูกต้องตลอด
いつも正しいし、
ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
揺るがないわ。きっとワフルドのためになってくれると思う。
ฉันคิดว่ามันต้องเป็นประโยชน์ต่อวาฟเฟิลอย่างแน่นอน
残念だけど、
เสียใจด้วยนะแต่ว่า
まだ私は彼を信用できない。
ฉันยังเชื่อใจเขาไม่ได้หรอก
彼の行動を裏付けるのは
สิ่งที่เป็นหลักฐานสนับสนุนการกระทำของเขา
彼の言葉だけだもの。
มันคือแค่คำพูดของเขาเท่านั้นแหละ
で、でも。
แต่แต่ว่า
あ、
เอ๊ะ
ここにいたのか、リム。
อยู่นี่เองเหรอริม
リム、
ริมเจ้าคิวอันใหญ่เนี่ย
この大きなキューブが体に戻らないの。
มันกลับเข้าร่างไม่ได้อะ
あなた、
เธอรู้เหตุผลไหมอะ
理由がわからない？はあ。
リム。
ริม
お？
หืม ช่วยไม่ได้นะ
仕方がないわね。少し力を貸してあげる。
ฉันจะช่วยให้สักนิดก็แล้วกัน
キューブを渡して。
ส่งคิวมาสิ
ここまで大きなキューブになると
คิวใหญ่ขนาดนี้น่ะ ไม่สามารถดูดกลืนเข้าไปตามธรรมชาติได้หรอก
自然に吸収することはできないの。取り込めても記憶された内容をもう一度体験しなければ
สิ่ง ถึงใส่เข้าไปได้แต่ไม่สัมผัสเนื้อหาที่ถูกบันทึกไว้ข้างในอีกรอบเนี่ย
本当の力としては定着しないわ。
มันก็ไม่สามารถกลายเป็นพลังที่แท้จริง
どういう意味？
หมายความว่ายังไงเหรอ
口で説明するより
แทนที่จะอธิบายด้วยปากเห็นเองน่าจะง่ายกว่าแฮะ
直接見た方が早いと思う。あ
เฮ้อ อะไรวะ What ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยคิวเต็มไปหมดเลย
うわー、なんだ、急に景色が変わった。
อะไรกันเนี่ย จู่ๆทิวทัศน์ก็เปลี่ยนไปเฉยเลย
な、な、な、なんだここは。
แล้ว ที่ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ไขปริศนาคิว เออว่ะ ขอคุยด้วย มะ มันจะไม่ร่วงลงมาใช่ไหม คิวอดีตการแทบไม่มีน้ำหนักเลยนะ อดีตการเหรอ ที่นี่แตกต่างกับที่ผ่านมาเลยนะ ที่นี่เราสามารถควบคุมคิวอดีตการได้โดยอิสระน่ะ คิวอดีตการ เป็นภาพที่น่าอัศจรรย์จัง ชอบเหรอ หินเมื่อกี้ลอยอยู่ด้วย ที่นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย พวกนี้คือคิวอดีตการน่ะ เป็นจิตวิญญาณของความทรงจำอะนะ ความทรงจำอย่างนั้นเหรอ อาดิโอไม่อยู่เหรอ เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันนี่นา ตอนนี้ที่นี่กลายเป็นห้วงมิติสำหรับจัดการความทรงจำของพวกนายนะ อาทิโอมาที่นี่ไม่ได้ เพราะที่นี่ไม่มีความทรงจำของเขาน่ะ อ้าว รูปร่างของเกาะ
なるほど。
เสาแสงที่ตรงขึ้นฟ้า และหอคอยโบราณสถาน ทุกอย่างตรงกันข้อมูลของวัฟเฟิล เกาะในตำนาน
でも。
แต่ก็ยังมีหลายเรื่องที่ไม่เข้าใจนะ ในเอกสารไม่ได้เอ่ยถึงรูปปั้นปริศนาหรือศูนย์วิจัยเลย
はあ。
น่าจะยังต้องตรวจสอบอีกเยอะเลยนะ อืม มันสมองของทีม มันสมองของทีมก็บอกว่ายังไม่รู้เรื่อง เอายังไงดีอะทีเนี้ย อันนี้คือหนังสือ โจรสลัดพิลึกมาเยือน ไม่ได้เห็นพวกโจรสลัดซะนาน แต่ตัวก็ประกอบประหลาด คุยแต่เรื่องไร้สาระพวกพิลึก ตอนนี้ดูเรียบร้อยดีนะ แต่สันดานโจรสลัดมันเปลี่ยนไปไม่ได้หรอก อยากจะไล่ไปให้พ้น แต่เอโอสั่งห้าม คนพวกนี้ช่วยอะไรวัฟเฟิลไม่ได้หรอก อ้าว อ้าว ว่าพวกเรานี่ อันนี้น่าเป็นไดอารี่แน่ๆเลยครับ เอ๊ะ
ここはキューブを自由に扱える空間よ。
ที่นี่เป็นมิติที่สามารถจัดการกับคิวได้อย่างอิสระ
私たちはここを。
ทีนี้พวกเราจะ
すげえ、
สุดยอด
不思議空間だな。
เป็นห้วงมิติพิศวงสินะ
不思議。
พิศวงอย่างนั้นเหรอ
まあ、
เอาเถอะ
呼び名なんて何でもいいわ。
ชื่อเรียกน่ะจะเรียกอะไรก็ตายทั้งอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
こんなところで何を始めるつもり？
คิด คิดจะเริ่มทำอะไรที่นี่แบบนี้เหรอ
ここは
ที่นี่เป็นแค่จุดเชื่อมต่อ
ただの中継地点よ。
จากตรงนี้เราเดินทางไปสู่โลกแห่งความทรงจำนะนะ
ここから思い出の世界へと旅立ってもらうわ。
โลกแห่งความทรงจำเหรอ
思い出の世界？
พูดเหมือนผมเลย โลกแห่งความทรงจำอย่างนั้นเหรอ
ええ。
ใช่
あなたたちの記憶をもとに作られた世界よ。
เป็นโลกที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานความทรงจำของพวกนาย
思い出の世界
โลกแห่งความทรงจำสินะ
ね。旅立ってからどうするの？
ออกเดินทางไปแล้วจะให้ทำอะไรเหรอ
成果の。
เดินตามรอยความสำเร็จน่ะ
かつて
ทำสิ่งที่เคยทำเสร็จไปแล้วอีกครั้งในโลกแห่งความทรงจำ
あなたたちがそうしたように、思い出の世界で成し遂げたことを
อย่างที่พวกนายเคยทำไว้นะ
もう一度やるのよ。
อื
ただ、
ม แต่ก็เห็นความทรงจำ
思い出の世界メモリアは、
เมโมเรียน่ะ
あくまであなたたちの記憶からできているから。
สุดท้ายแล้วก็เป็นแค่สิ่งที่สร้างขึ้นจากความทรงจำของพวกนาย
体験した様々な現象が
ปรากฏการณ์ต่างๆที่ได้สัมผัส
事実と異なる形で現れることもある。
บางครั้งก็แสดงออกมาในรูปแบบที่ต่างไปจากความเป็นจริง
だって、
ก็ความทรงจำน่ะ
記憶って曖昧なものでしょ？
มันคลุมเครือใช่ไหมล่ะ
メモリア？
เมโมเรียเหรอ
なんだかよくわかんねえな。
คืออะไรน่ะ ไม่เคยเข้าใจเท่าไหร่นะ ไปสัมผัสเองจะเร็วกว่านะ มาฟังฟังคำอธิบายเนี่ย โอเค ไปสัมผัสเองเหรอ จะพาเราไปไหนอะ คิวถูกดูดเข้าไป พวกลูฟี่ได้พลังคืนมาแล้ว ว้าว บาสุก้ายางยืด โอเค ขยายใหญ่ขึ้น หมัดกระสุนยางยืด ดาบง่าพยัคฆ์ท่าฟัน สามพันโลกอุ้ย ท่านี้ผมชอบ Thunderbolt Tempo โอเค สร้าง สร้างอะไรไม่รู้ อุซบหนังยางขยายเพิ่ม ก็คือใช้อัปเกรดได้ อุซบค้อนกระสุนเพลิง อุซบปอน ปรุงอาหาร โอ้ ปรุงอาหาร แล้วก็เนื้อบ่าย่างเพิ่มเป็นแบบว่าอัปเกรดได้ วอลช็อค แล้วก็มี อ่า ประทับกีบซากุระ โดสโฟกริฟ เออ โอ้ ฮิฮิ โอ้ย ชิงโคโชไคอ่ะ ไม่ ไม่ใช่อ่ะ เอฟเฟกต์มันใช่อ่ะ อะไรอ่ะ
失った力を取り戻すべく、
พวกหมวกฟางผจญภัยในวัฟเฟิลเพื่อเอาพลังที่หายไปกลับคืนมา
ワフルドでの冒険を始めた麦わらの一味は、
พวกเขาร่วมมือกับอาดิโอจัดการรูปปั้นยักษ์และนำคิวอันแรกกลับคืนมาได้สำเร็จ
アディオの協力で巨像を倒し、最初のキューブの奪還に成功した。しかし、
แต่แล้วสถานการณ์ก็แปรเปลี่ยนไปทิศทางไม่คาดคิด
事態は思わぬ方向に進んでいく。
ที่นี่มัน
辞書、
บทต่อไป
砂の王国、
อาณาจักรแห่งทะเลทรายอาราบัสตาในความทรงจำ
思い出のアラバスタ。
あの時
ตอนนั้น
言ったよな。
ฉันพูดไปแล้วใช่ไหม
お前を超えていくって。
ว่าจะข้าวข้ามแกไปให้ได้ โอ้ย เฮ้ยเป็นฉากที่ จะสู้กับคอกโคไดใช่ไหม อุ้ย โอเคครับ โอเค โอเค บทที่สอง อาณาจักรแห่งทะเลทรายอาราบัสตาในความทรงจำ ว้าวดูนี่มันอาราบัสตาอย่างนั้นเหรอ อาณาจักรอาราบัสตาครับทุกคน นาโนฮานะ โอ้ สุดยอด
ああ、
ที่นี่มัน
ここって、もしかしてアラバスタか？
หรือว่าจะเป็นอาราบัสตา
ビビちゃんの国か。
บ้านวิวีจังสินะ
しかし、
แต่นี่เราอยู่ในความทรงจำจริงๆเหรอ
本当にこれが思い出の中なのか？
สุดยอดเลยแฮะ เหมือนเมืองท่านาโฮนาโนฮานะของจริงเลยอ่ะ
ここはアラバスタというのね。
ที่นี่คืออาราบัสตาสินะ
あなたたちはここでどんな冒険をしたの？
และพวกนายผจญภัยกันที่นี่ล่ะ
どんな冒険って言われても、
ถามว่าผจญภัยอะไรมันก็
一言では難しいわね。
อธิบายสั้นๆก็ยากแฮะ
具体的に
งั้นนึกสิ่งที่เคยทำที่อาราบัสตา
このアラバスタでしたことを思い出して。
แบบเป็นรูปธรรมมาสิ อืม
ビビちゃんを助けるためにアラバスタにやってきたんだよな。
เรามาที่อาราบัสตาเพื่อช่วยวิวีจังสินะ
そうだな。
ใช่แล้วอ่ะ
バロックワークスがアラバスタを乗っ取ろうとしていたから。
เพราะว่าบารอตเวิร์กพยายามจะยึดครองอาราบัสตา
それを防ぐために戦って。
เราสู้เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้น
犠牲はたくさん出たけど、
มีคนตกเป็นเหยื่อมากมาย
クロコダイルを倒して、
แต่สุดท้ายก็โค่นครอคโคไดและทำให้สงครามจบลงได้
どうにか戦いを終わらせられたのよね。
明確なのは、
ที่ชัดเจนคือเรื่องนั้นสินะ
それね。そのクロコダイルを倒したというのが、
การโค่นครอคโคไดเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่พวกนายทำไว้ที่นี่
あなたたちがここでした一番大きなことよ。
じゃあ、もう一度あいつをぶっ飛ばしゃいいんだな。
งั้นก็แค่ เจ้าหมอนั่น ให้กระเด็นอีกครั้งก็พอสินะ
簡単じゃねえか。
ง่ายจะตายไปไม่ใช่เหรอ
やることが分かったんならとっとと行くぞ。
ถ้ารู้แล้วว่าต้องทำอะไรก็รีบไปทำตามนั้นกันเถอะ
待って、
เดี๋ยวก่อน
まだ言っておかないといけないことがあるわ。
มีเรื่องที่ต้องบอกไว้น่ะ
この世界はあなたたちの記憶で作られているけど、
โลกนี้เนี่ย สร้างขึ้นมาจากความทรงจำของพวกนายก็จริงนะ
前と全く同じことが起きるとは限らないの。
แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นเหมือนที่เคยเกิดมาแล้ว What?
どういうことだ？
หมายความว่ายังไงน่ะ
ここは俺たちの記憶で作られてるんだろ？
ก็ที่นี่สร้างขึ้นจากความทรงจำพวกเรานี่นะ
だからよ。
ก็ความทรงจำเป็นอะไรที่คลุมเครือใช่ไหมล่ะ
記憶って曖昧なものでしょ。それに、
จากนี้ไป
これから起こる出来事も、
เรื่องที่เกิดขึ้นรวมถึงศัตรูที่ปรากฏน่ะ
現れる敵も、
ก็น่าจะโหดขึ้นกว่าความเป็นจริง
現実より厳しいものになっているはずなの。
อ๋อ
え？そりゃどういう仕組みだ？
กลไกอะไรนั่นน่ะ
簡単に言うと、
พูดง่ายๆก็คือ
あなたたちが強くなった分、
ยิ่งพวกนายเก่งขึ้น ศัตรูในความทรงจำก็จะเก่งตามไปด้วยยังไงล่ะ
記憶の中の敵も強くなってるってこと。ええー、
เอ๊ะ
そうなのか？
เป็นอย่างนั้นไป
俺たちが強くなった分、
พวกเราแข็งแกร่งขึ้นคอโคไดก็เลยแข็งแกร่งตามไปด้วยสินะ
クロコダイルも強くなってやがるのかよ。
でも待って、
แต่เดี๋ยวก่อน
今の私たちって
ตอนนี้พวกเราอ่อนแอลงกว่าเมื่อก่อนไม่ใช่เหรอ
前より弱くなってるんでしょ？
ええ、
ใช่แล้ว
その通り。
ตามนั้นเลย
メモリアを作っているキューブは
คิวที่สร้างเมโมเรียขึ้นเป็นสิ่งที่ดึงออกมาจากตัวนะพวกนายที่สมบูรณ์แบบมาแล้ว
完全なあなたたちから取り出したもの。つまり、
สรุปก็คือ
あなたたちは不完全な状態で
พวกนายอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์
以前より強くなった敵と戦うことになるわ。
แต่จะต้องสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้น
ええー、そんなの不公平じゃねえか。
โอ้โดน ไม่อยู่อันนี้เขาเรียกว่าโดน nerf ใช่ไหม
それでも
แต่มันก็เป็นกลไกของเมโมเรียนะ
これがメモリアの仕組みだから。
マジかよ。
เอาจริงเหรอเนี่ย
なんだかよくわかんねえけど、
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก
まあいいじゃねえか。
แต่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
まとめてぶっ飛ばしちまえばいいんだろ。
สรุปก็แค่ง่ายๆ
行こう。
อัด สรุปก็แค่อัดให้กระเด็นก็พอสินะ งั้นลุยกันเลย โอ้โห กูฟี่ คิดง่ายไปเพื่อนเอ้ย ปลดล็อกฟังก์ชันเป้าหมายการผจญภัย เมื่อเคลียร์เงื่อนไขที่ระบุไว้ในเมนูป้ายการผจญภัยเนี่ย เราได้รับรางวัล ความควรหมั่นเข้ามาเช็คสถานการณ์เคลียร์บ่อยๆนะ โอเค เป็น quest ย่อยเนาะ แกนล็อก หนึ่งในรางวัลที่ได้จากเป้าหมายการผจญภัยคือแกนล็อก แกนล็อกคือฟังก์ชันดูสรุปผลผจญภัยในอดีตของกลุ่มหมวกฟาง ถ้าได้มาแล้วสามารถเข้าไปอ่านได้ในเป้าหมายการผจญภัย โอเค ว้าว ตอนนี้เรามาอยู่ในอาราบาต้าแล้วครับ
それでクロコダイルの野郎はどこにいるんだ？
เจ้าคอคอไดอยู่ไหน
だいたいここは、
แล้วเราอยู่ในอาราบาต้าช่วงไหนกันเนี่ย
あの時のアラバスタのいつの頃の世界なんだ？
まず
โอ้ ก่อนอื่น
それを知ることから始めた方が良さそうね。
เราเริ่มจากการตรวจสอบเรื่องก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะรวบรวมข้อมูลเองเพราะฉันรู้จักสถานที่ช่วงนี้ดีที่สุดใช่
情報集めは私に任せて。当時のことならこの中で一番詳しいから。
โรบินจริงด้วยนะ
ロビンはバロックワークスにいたんだもんな。
โรบินเคยอยู่บารอตเวิร์กมาก่อนนี่เนาะ ใช่ เพราะโรบิน โรบินน่าจะไอ้นี่ดีที่สุดแล้วอะ เครื่องเทศนี่กลิ่นจางไปเยอะแล้วแฮะ ไม่มีของสดใหม่เข้ามาสักพักแล้วสินะ โอเคฮะ เดี๋ยวขอ save ก่อน โอเค งั้น part สำหรับ part นี้นะฮะ เดี๋ยวเราพักไว้สักก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วเราจะมาต่อกันที่ One Piece Odyssey ในช่วงเวลาของ Alabasta นะฮะ ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป และที่สำคัญเขาก็ได้เก่งขึ้น บารอตเวิร์กเก่งขึ้นเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับผม ฝากติดตามมันด้วยกันนะครับผมจะรีบทำแล้วก็รีบลงให้ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้กันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ